ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีๆนะครับน้องไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกางเกงปีกนกตัวใหม่นะครับน้องหรือว่าชุดเซ็ตกางเกงปีกนกตัวใหม่นะครับวงน้องเราก็จะมารีวิวของใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับวงน้องเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะ GM ได้แจกของให้พี่แบบฟรีๆนะครับวงน้องก็คือได้มารีวิวนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของแต่ละอย่างนะครับวงน้องก็คือโคตรสุดมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากได้อะไรนะครับวงน้องเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูละกันนะครับเนาะส่วนคนไหนนะครับที่แบบว่าถูกใจอันไหนนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้จะอัปเดตเข้ามาต้นเดือนหน้านะครับวงน้องก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะอีกวันสองวันนะครับวงน้องก็คือจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับวงน้องก็คือถ้าคนไหนนะครับเนาะมือว่างๆตอนนี้นะครับวงน้องก็สามารถลงไปกดไลค์กดแชร์ให้พี่ได้เลยนะครับเนาะคลิปนี้พี่ขอสัก หนึ่งพัน ไลค์ละกันนะครับวงน้องอ่ะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเราก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ากดไลค์กดแชร์เสร็จแล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะกลับมาคอมเมนต์ได้เลยเพราะว่าในเร็วๆนี้นะครับพี่จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับวงน้องก็คือในเร็วๆนี้นะครับน้องก็จะมีการแจกเพชรฟรีๆด้วยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะใครที่แบบว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะกลับมาคอมเมนต์นะครับเนาะให้พี่รู้ด้วยนะครับว่ากดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองแล้วนะครับเนาะอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคลิปนี้มีคนกดไลค์เยอะคนดูเยอะเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้ละกันครับวงน้องแล้วก็มาเข้ากิจกรรมกันเลยนะครับวงน้องก็คือในเร็วๆนี้นะครับน้องจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับน้องก็คือจะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับน้องก็ได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับน้องที่แบบว่าตอนนี้มีการเปิดตัวมาแล้วนะครับวงน้องเราก็ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนก็น่าจะได้เล่นแล้วนะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเริ่มต้นอยู่ที่เก้าเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องก็ถูกมากๆเลยนะครับเนาะเราก็อัปเดตเข้ามาพร้อม skin ปืนตัวใหม่นะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องก็คือยังจะมีทางด้านของ skin ice wall ตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเราก็เอฟเฟกต์นะครับเนาะก็มีตอนเวลาเราวิ่งด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องสำหรับเอฟเฟกต์นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าอันนี้ก็เป็นการเปิดตัวนะครับเนาะสำหรับชุดตัวใหม่นะครับแล้วก็พี่ก็ได้รับมาแล้วนะครับเนาะกับชุดตัวนี้นะครับวงน้องก็คือกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยหรือว่ากิจกรรมที่จะกลับมานะครับวงน้องก็หนึ่งเลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของชุดนะครับวงน้องโอเวอร์ปินนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือ สิ่งของที่จะกลับมานะครับน้องก็มีทางด้านของชุดนะครับวงน้อง โอ พี พี นะครับแล้วก็ชุดที่สองก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าเพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อวานนะครับน้องสำหรับชุดตัวนี้นะครับวงน้องพี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องก็คือชุดเซ็ตกางเกงปีกนูนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องหนึ่งเลยเป็นแว่นตานะครับวงน้องสองเลยนะครับน้องก็เป็นชุดกับกางเกงนะครับแล้วเราก็จะมีทางด้านของตัวละครตัวนี้นะครับน้องที่แบบว่าแจกให้ฟรีๆสำหรับวงน้องคนไหนนะครับน้องที่แบบว่าอยากเล่นตัวละครตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าปล่อยโดรนไปสังหารได้นะครับวงน้องที่แบบว่าแจกให้ฟรีๆนะครับน้องก็คือจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับตัวละครตัวนี้ครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือถ้าทางตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรมเก้าเพชรด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแต่ที่สำคัญก็คือตัวละครตัวนี้นะครับวงน้องสามารถรับได้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็ skill ของมันนะครับวงน้องก็คือปล่อยโดรนแล้วก็สังหารศัตรูได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของชุดตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของชุดเซตปีกนุ้งนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้อง GM ก็ได้แจกให้พี่แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของชุดนะครับเนาะแล้วก็รองเท้าด้วยนะครับวงน้องพี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องจะมีทางด้านของชุดงัวน้อยตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเอามาให้เราสุ่มนะครับวงน้องก็คือใน Lucky Royale นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่ากิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับวงน้องแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะก็คือสุดจัดๆด้วยนะครับวงน้องมีแต่กิจกรรมเท่ๆหรือว่ามีแต่ชุดเท่ๆนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องชุดตัวนี้นะครับเนาะก็แยกให้เราถึงห้าชิ้นส่วนนะครับวงน้องก็มีส่วนตัวส่วนหัวส่วนกางเกงนะครับเนาะเราก็จะมีรองเท้าแล้วก็ทรงผมนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเราก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นอันใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขอรับก่อนละกันนะครับวงน้องก็คือรับทั้งหมดก่อนละกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องตัวละครใหม่ก็ได้นะครับเนาะก็ได้ทุกคนแน่นอนนะครับวงน้องสำหรับตัวละครตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็กิจกรรมก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยครับเนาะสิ่งแรกที่เราได้ก็คือท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าพี่รีวิวไปเมื่อกี้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเท่จัดๆเลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่เต้นให้ดูสักทีแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับวงน้องเราก็กิจกรรมสายฟรีก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องก็คือสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับเนาะก็มีทางด้านของรองเท้าแตะนะครับวงน้องบัตรเพชรบัตรปืนบัตรอีโวนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะเราก็ skin ปืนนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกล่อง skin ปืนนะครับเนาะแต่ที่หลักๆนะครับวงน้องก็คือ ชุดตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของกล่องปืนแบบนี้นะครับเนาะที่แบบว่าหนึ่งวันเราสามารถเก็บได้สิบกล่องนะครับวงน้องก็มีประมาณนี้นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของรองเท้าแตะนะครับเนาะแล้วก็ชุดตัวนี้นะครับวงน้อง login เข้ามาแล้วก็รับได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับวงน้องเราก็มีทางด้านของกางเกงตัวนี้ด้วยนะครับเนาะบัตรเพชรบัตรปืนบัตรกรอย่อนะครับวงน้องเราก็มีบัตร อี โว ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องเราก็กิจกรรมสายเติมก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องก็คือสำหรับกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าให้เราเลือกชุดนะครับเนาะหรือว่ากำหนดของรางวัลเองนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ชุดเท่ๆอยากได้ชุดแรงๆนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้มีแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้อง พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็มีทั้งกิจกรรมสายเติมแล้วก็กิจกรรมสายฟรีนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็ท่าทางตัวใหม่นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็เป็นท่าทางตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องเราก็สวยมากๆนะครับเนาะเราก็กวนมากๆเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ท่าทางตัวใหม่นะครับวงน้องก็เราสามารถกำหนดเองได้นะครับเนาะสำหรับเรื่องของรางวัลนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องก็คือสำหรับของที่จะอัปเดตมาใหม่นะครับน้องก็มีทางด้านของมีดตัวใหม่นะครับวงน้องก็คือนี่นะครับน้องก็เป็นทางด้านของอาวุธนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องดูเหมือนว่าจะเป็น skin นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็เป็นกล้วยแบบนี้เลยนะครับน้องก็กวนมากๆเลยนะครับวงน้องก็คือแบบว่าถ้ายิงศัตรูตายนะครับวงน้องก็คือเท่ากับว่านะครับน้องก็คือให้กล้วยหนึ่งลูกนะครับวงน้องหรือว่าเอากล้วยไปกินนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่ากวนมากๆนะครับน้องเกมของเรานะครับวงน้องก็จะอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของกางเกงปีกนกนะครับเนาะสีขาวด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่าเป็นกางเกงตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเท่มากนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับกางเกงตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากางเกงตัวนี้นะครับวงน้องก็คือไม่ได้อัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆแน่นอนนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาเป็นกิจกรรมเติมนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับวงน้องชอบคลิปแนวนี้นะครับเนาะที่พี่รีวิวกิจกรรมล่วงหน้าหรือว่ารีวิวของล่วงหน้าแบบนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับวงน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี คนใหม่นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเข้ามาแล้วก็คือ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้กดกระดิ่งคลิปไม่ได้คลิปไม่แจ้งเตือนนะครับวงน้องก็สามารถกดกระดิ่งได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีพี่จะรายงานของฟรีแล้วก็แจกของฟรีเรื่อยๆนะครับเนาะสำหรับคนตรวจกดติดตามนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย